ก็สวัสดีนะครับวันนี้จะพาไปตกกุ้งนะครับหลังจากห่างหายไปเกือบ3 อาทิตย์ ตอนนี้ก็ออกกันตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ตี 3ออกตี 5เช้าเหมือนเดิมครับกว่าจะได้ไปอันนี้ก็รอพวกอันนี้ก็จอดซื้อของเติมน้ำมันอีกคนนึงโทรมาตามตั้งแต่ตี 5ยังไม่ออกมาเลย น้องอ้ำยังไม่มาอันนี้ก็ผมกับแชมป์เอามาจอดรออยู่นี้แหละ เติมน้ำมันเตรียมเสบียงอาหารครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ตัว โอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่แม่น้ำนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องช่างตกกุ้งนะครับ เดี๋ยวจะไปก่อนละวันนี้ อากาศก็ครึ้มๆครับไม่รู้จะตกหรือเปล่า โอเคนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับไปเจอกันที่แม่น้ำเลย
ทุกวันเลยเดี๋ยวก็ขาวเดี๋ยวแดงเดี๋ยวเปลี่ยนสีทุกวันเลยไปคันเนี่ย
ช่างตกกุ้ง Thailand
เออ
EP 50
มาแล้วครับมาแล้วอุ้ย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 
ต้มเค็มให้แม่ก่อนสัก2 โลก่อนเหมือนกัน
โอ้ย
อุ้ยตัวสวยวะ
เจอสองตะขอครับ
อยู่ตะกอนสองวะ
เออ
วันนี้ไปปากรัดอ่ะ
ไปปากรัด
ปักเลยดีนะ
<laughs>
นอนอมเหรอ
นี่กินนี้อยู่ เฮ้ย เนี่ยมันกินดีอยู่
เอาคุ้มจริงๆดีกว่าเลยนี่นั่นน่ะก็ได้แต่ว่าก่อนจะลงมาโค้งว่า
โอเคครับได้มา70ตัวพอดีครับฝนตกรีบกลับบ้านกว่าจะถึงบ้านโหวิ่งเป็นชั่วโมง <laughs> รถ กุ้งไปกินประมาณช่วงเที่ยงๆนะเดี๋ยวที่อากาศเปิดครับอากาศปิดช่วงเช้าไม่เอาเลยนะ วิ่ง หลายที่ด้วยวันนี้ เกือบจะไม่ได้ ก็ยังงัดมาได้ครับ70ตัว โอเคครับยังไม่ได้กินข้าวเช้าเดี๋ยวจะไปผัดกะเพรากุ้งแม่น้ำแล้วก็ต้มยำกิน เปียกหมดครับอุปกรณ์เรือ เปิดเอาไปซัก หน่อยครับเปียกหมดเลย โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องช่างตกกุ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่า TikTok นะครับ กดติดตามให้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูเรื่อยๆครับ อันนี้เอามากินนะฮะ เลยปล่อยออกดับให้มันตายมาเลย ไม่งั้นไม่ได้เดี๋ยวกลับมาจะทำยาก โอเคนะครับ ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ